สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ คลิปนี้จะพามาชมบ้านหลังเล็กริมคลองนะคะ บนเนื้อที่ 95 ตารางวา พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ 95 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ราคาขายเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในพื้นที่จะมีบ้านหลังเล็กหนึ่งหลังนะคะ ยกพื้น ในบ้านจะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็นให้นะคะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำ แทงน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ ส่วนด้านริมคลองนะคะ ก็จะมีกระท่อมไม้ไผ่2หลังนะคะ ต่อไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้นั่งพักผ่อนริมน้ำนะคะ หน้ากว้างติดคลองประมาณ 26 เมตรนะคะ ด้านหน้าติดคลองด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ ประมาณ 25 เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ อากาศดีค่ะ ด้านนอกนะคะ มีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ก็เท่ากับว่ามีห้องน้ำ2ห้องนะคะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ จากบ้านนา โรงพยาบาลบ้านนา ตลาดบ้านนาประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ จากเมืองนครนายกประมาณ 30 กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 80 กิโลเมตรค่ะ สนใจนัดชมบ้านขอให้นัดล่วงหน้าสัก 2 วันนะคะ ค่ะสนใจติดต่อเบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ